สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่16เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2565นะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีที่เกี่ยวเนื่องกับ สภาวะทางเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับซึ่งกำลังมีตัววัดหลายตัวหรือว่าดัชนีเนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะมองบ่งบอกให้เห็นถึงความเชื่อมั่นถึง โอกาสที่เศรษฐกิจจะโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวในช่วงแรกของรายการครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเราจะไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่ภาคการท่องเที่ยวได้ปรับตัวมีการขยายตัวในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วย ทำให้ เป็นปัจจัยในการหนุนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคให้ขยับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของการทำประกันภัย ข้าวนาปีนะครับตอนนี้ธกส.ก็มีคำแนะนำว่าควรจะให้เกษตรกรเนี่ยไปทำประกันภัยเนื่องจากว่าจะได้เป็นการป้องกันภัยที่เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมเกียรติ กิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในช่วงแหล่งทุนนะครับ ธนาคารออมสินครับขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า soft loan เพื่อการ reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ supply chain นะครับโดยมี สินเชื่อ วงเงินไม่เกิน5ล้านบาทนะครับสามารถที่จะใช้บสย.ในการค้ำประกันได้แต่ถ้าสินเชื่อในวงเงินไม่เกิน3ล้านบาทต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับ ส่วนระยะเวลาในการชำระคืนมีระยะเวลานาน7ปีด้วยกันนะครับอัตราดอกเบี้ย ช่วง2ปีแรกจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ร้อยละ 1.99 นะครับปลอดชำระเงินต้นกรณีที่ชำระคืนเงินต้นตั้งแต่2ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นชำระคืนในปีที่3ถึงปีที่7เนี่ยต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันแบบเต็มวงเงินส่วนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ MLR -1.00 ต่อปีนะครับแต่ถ้าเกิดใช้บสย.ค้ำประกัน กรณีที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ ต่ำกว่าร้อยละ30นะครับจะคิดอัตราดอกเบี้ย MLR ร้อยละ 0.5 ต่อปี และก็กรณีที่บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงินนะครับจะคิดอัตราดอกเบี้ย MLR ต่อปี ผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะเข้าไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหมดเขตวันที่30กันยายน 2565 นี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็น Facebook Fanpage เข้าไปที่ GSB Society ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรก เป็น SMS ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข422 1075 422 1075ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวคำถามจะตามมา คำถามมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินครับเป็นสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนะครับสำหรับบุคลากรในหน่วยงานราชการตลอดจนหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรอิสระหรือองค์กรมหาชนก็ได้นะครับซึ่งต้องเป็นหน่วยงานที่ได้มีการทำ MOU กับทางธนาคารเอาไว้นะครับซึ่งสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนี้ผู้ที่สนใจไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดสำหรับบุคลากรที่ ได้มีการทำ MOU กับทางธนาคารเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการก็ตามหน่วยงานรัฐวิสาหกิจก็ตามองค์กรอิสระก็ตามหรือแม้แต่องค์การมหาชนก็ตามนะครับซึ่งสินเชื่อในสวัสดิการสู้ภัยโควิดนี้นะครับผู้ที่สนใจไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนะครับสำหรับบุคลากรในหน่วยงานที่ได้ทำ MOU กับทางธนาคารออมสิน ซึ่งจะเป็นหน่วยราชการเป็นหน่วยรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นองค์กรอิสระหรือว่าองค์กรมหาชนเนี่ยนะครับสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนั้น จะต้องใช้บุคคลเพื่อการค้ำประกันในการขอสินเชื่อหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่15สิงหาคมจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสาวิตรีฉิมพาลีด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคกับเศรษฐกิจในภูมิภาคที่ขยับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
คือ ในภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจในภูมิภาคที่ปรับตัวดีขึ้น นะครับแล้วตัวที่สัญญาณหลักๆนี่ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่ปรับตัวดีขึ้นในทุกภูมิภาคนะครับเราก็จะเห็น
ครับ
พอสถานการณ์ โควิดเนี่ยคลี่คลายลงนะครับเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศเนี่ยมันก็ช่วย
ครับ
ผลักดันเรื่องของ นักท่องเที่ยวนะครับในภูมิภาคต่างๆนะครับอันนี้มันก็จะทำให้ตัวเลขของเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวดีขึ้น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นภาคใต้ภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะครับที่จะปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
เรื่องของ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยภาคใต้เนี่ยนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนผู้เยี่ยมเยือนแล้วก็รายได้จากผู้เยี่ยมเยือนเนี่ยขยายตัวสูงมากๆนะครับจำนวนผู้เยี่ยมเยือนเนี่ยขยายตัว
ครับ
2,300 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
รายได้จากผู้เยี่ยมเยือนเนี่ยขยายตัว 4,000 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้มันเป็น มองในเชิงของโฟกัสไปที่เรื่องของการท่องเที่ยวเพราะภาคใต้เนี่ย
อย่างเดียวเลยนะฮะอย่างเดียวเลยนะฮะ
ก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากใช่ไหมฮะช่วงโควิดปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
พอไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยมันก็เลยขยายตัวได้ค่อนข้างจะสูง วันนี้เราก็จะเห็นนะว่าเศรษฐกิจภูมิภาคเนี่ยถ้าไปดู ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจะขยายตัวได้ค่อนข้างดีครับ
ครับ อืม
ในภาคตะวันตกก็ขยายตัวได้ดีเช่นเดียวกันเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ตะวันตกที่เมืองกาญเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับไอ้กิจกรรมการท่องเที่ยวกิจกรรมเปิดเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขที่ขยายตัวได้ดีครับ
ฮะ อ๋อครับแสดงว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวเลขหลักมันถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีนัยยะอะไรกับภาพรวมของประเทศไทยไหมฮะเนี่ยคุณพิสิทธิ์
ครับคือ อันนี้มันก็จะเป็นตัวนึงที่ในช่วง2ปีที่ผ่านมาที่เราเผชิญกับสถานการณ์โควิดเนี่ยตัวนี้มันจะหายไป
อืม
นะครับเอาผมมองว่าอย่างถ้ามองในเชิงโครงสร้างเนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ย การท่องเที่ยวในภาพรวมนะครับ
ครับ
มันประมาณ 18% ของ GDP
18นะฮะอืม
18ซึ่งเป็นการท่อง
อันนี้คือก่อนโควิดนะฮะ
ก่อนโควิดเมื่อปี 62 นะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ซึ่งต่างชาติเที่ยวไทยเนี่ยประมาณ 12% ไทยเที่ยวไทยประมาณ
ครับ โอ้โห
6% ของ GDP เพราะไอ้ตัวเนี้ยพอมันได้รับช็อค
อืม
ช่วงปี 63 64 แล้วพอปี 65 เนี่ย
12% อืม
กำลังจะฟื้นตัวเนี่ยมันก็จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นครับจากฐานที่ต่ำครับ
ครับ อืมฐานที่ติดจะบอกว่าติดลบมันก็ไม่เชิงเพราะจริงมันก็ต่ำสุดมันก็ศูนย์ใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับโอ้โหน่าสนใจนะเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขเรื่องการท่องเที่ยวก็ยังช่วยแล้วมันจะมีผลยังไงต่อฮะคุณพิสิทธิ์ครับ
คือเรามองปีอย่างถ้ามองเฉพาะต่างชาติเที่ยวไทยนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย ก่อนโควิดเนี่ยเราเคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยเนี่ยเกือบ40ล้านคนเมื่อปี
ใช่ครับ ครับ
62นะครับพอมาปี63เนี่ยเหลือ 6.7 ล้านคน
อืม
พอปี64เนี่ยเป็นปีที่ถือว่าการท่องเที่ยวแย่ที่สุดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 430,000 กว่าคน
ฮะ
มาเปิดประเทศช่วงปลายปี
ครับ
64นะครับปีนี้เนี่ยเราก็มองนักท่องเที่ยวเนี่ยกระทรวงการคลังเราก็มองจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ8ล้านคน
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้สภาพัฒน์เพิ่งประกาศตัวเลขเนี่ยสภาพัฒน์ก็มองจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ 9.5 ล้านคนอันนี้ก็คือจะเห็นว่า
อืม
ตัวเลขการท่องเที่ยวมันฟื้นตัวจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะถูกไหมครับปีที่แล้วมัน
ฮะ ถูกครับ
400,000 กว่าคนปีนี้มองกัน
โอ้โหเทียบกันไม่ได้เลยอืม
8-9 ล้านคนเพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้น20 เท่า
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะเป็นตัวเลขที่เรามองกันเมื่อกี้ว่ามันจะเห็นตัวเลขการเยี่ยมเยือนการท่องเที่ยวในภาคอีสานเนี่ยขยายภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกเนี่ยขยายตัวสูงครับ
ครับ ภาคใต้อืม ครับครับนั่นแปลว่าสิ่งที่จะตามมาถ้าเกิด รายได้จากการท่องเที่ยวมันก็ขยับขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมฮะแล้วผลจากนั้นต่อมันจะเป็นยังไงในเรื่องของ circle หรือว่าวงจรทางเศรษฐกิจเนี่ยคุณพิสิทธิ์ฮะ
ใช่ครับรายได้เนี่ยถ้าอ้างอิงตัวเลขของสภาพัฒน์เนี่ยที่ประกาศไปเมื่อวานที่คาดการณ์ปี65ทั้งปีเนี่ย
ครับ
ปีนี้คาดว่าจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประมาณ 660,000 ล้าน นะครับ
660,000อืม
ก็จะเห็นว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ GDP เนี่ยก็ ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับ
นะครับ 660,000 ล้านเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 3-4% ของ GDP
ครับ
ที่กลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีข้อดีอย่างคือมูลค่าเพิ่ม
อืม ฮะ
ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างจะสูง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
มันจะมีความแตกต่างจาก การส่งออกอื่นๆที่บางทีเราต้องนำเข้ามี import content
อ๋อ
มีการนำเข้าแต่ท่องเที่ยวเนี่ยมูลค่าเพิ่มมันมักจะเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจเลยโดยตรงถูกไหมครับเวลาที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไปใช้จ่ายไปรับประทานอาหาร
ครับ
ใช่ไหมครับวัตถุดิบที่ใช้ผลิตต่างๆมันก็เป็นวัตถุดิบในประเทศอันนี้มันก็จะก่อให้เกิด
ฮะ
การหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจที่ ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยได้รับประโยชน์
ครับ
และก็ฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องครับ
อืมครับถ้างั้นเนี่ยจะสรุปว่าภาคใต้จะเติบโตได้ด้วยการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยหลักได้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เพราะยังไงภาคใต้เนี่ยก็พึ่งพาเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวอยู่แล้วถ้าเราไปดูถ้าผมจำไม่ผิดโครงสร้าง
ได้นะฮะอืม ครับ
GDP ของยกตัวอย่างจังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ย
อ่าครับ
นะครับ ก็ 70-80% ก็มาจากภาคบริการ
อืมก็คือท่องเที่ยวนี่แหละอืม
ภาคการท่องเที่ยว ใช่ครับ
ครับชัดเจนตรงนี้แล้วก็ภาคตะวันออกก็คล้ายๆกันไหมฮะ
ใช่ครับภาคตะวันออกนี้ ก็เราจะเห็นนะเมืองหลักของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็จะอยู่ในภาคใต้ภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับ
สมุย
สุราษฎร์ธานีสมุย
ครับ
นะครับภาคตะวันออกก็พัทยานะครับพัทยาก็เป็นเมืองที่คนเดินทางมา
พัทยาอ่า
ท่องเที่ยวมากติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ใช่ครับ
เชียงใหม่นะครับกรุงเทพมหานคร
เชียงใหม่ครับ ครับ
อันนี้มันก็จะเป็นเมืองที่ได้รับประโยชน์จากการ ท่องเที่ยวที่เปิดตัวมากขึ้นครับ
อืม อืมอ้าวแล้วอย่างภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับคุณพิสิทธิ์
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวนะครับแต่แน่นอนว่าภาคอุตสาหกรรมก็ ถ้าดูตามข้อมูลเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ขยายตัว
อืม
มากนักเทียบกับการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าตัวเลขภาคอุตสาหกรรมก็ปรับตัวดีขึ้น
ครับ
เช่นเดียวกันครับ
ครับดีขึ้นเหมือนกันแล้วก็ภาคเหนือนี่ก็หลักๆก็เป็นเชียงใหม่ใช่ไหมภาคการท่องเที่ยวแล้วก็มันมีภาคอื่นไหมครับหมายถึงว่าทางเศรษฐกิจเลยใน
ใช่ครับ
อย่างอื่นคุณพิสิทธิ์ฮะ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันก็มีอุปสรรคอันหนึ่งที่เราจะได้ยินกันเรื่องของsupply disruption ต่างๆที่มันเกิดขึ้น
อ๋อ
ใช่ไหมครับเรื่องของชิปขาดแคลนอะไรเนี่ยนะฮะมันก็เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม
ครับ
ที่ทำให้ภาคอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็จะเห็นนะฮะตัวเลข ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเดือนมิถุนาตัวเลขล่าสุดนี่ก็ติดลบเล็กน้อย
ครับ
นะฮะ 0.1 นะครับ
0.1
0.1 นะครับทั้งปีครึ่งปีแรกเนี่ยขยายตัว 0.5 นะครับภาคการเกษตรเนี่ย
ครับ เกษตร
เดือนมิถุนายนตัวเลขล่าสุดดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรขยายตัว
ครับ
6.5 นะครับครึ่งปีแรกขยายตัว 4.3
อืม
นะครับอันนี้ก็จะให้ทุกท่านได้เห็นว่า
ฮะฮะ
การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจวันนี้หลักๆก็ จะมาจากภาคการท่องเที่ยวนะครับที่กลับมาฟื้นตัวได้ดีครับ
การท่องเที่ยวครับ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการส่งออกใช่ไหมฮะหลักๆรายได้ของเรา
ครับการส่งออกแต่ว่าการส่งออกก็ไป
มันมีปัจจัยภายนอกนะ
อิงกับเรื่องของ ปัจจัยภายนอกเรื่องของเศรษฐกิจโลกเรื่องของ
อืม ครับ
supply disruption ต่างๆด้วยนะ
ครับหมายถึงว่าถ้าจะคุยในประเด็นเรื่องการส่งออกมันก็ต้องไปดูเป็นรายสินค้าอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
รายผลิตภัณฑ์ว่ามันไม่เท่ากันอีก
แต่การส่งออกในภาพรวมเนี่ยการส่งออกในภาพรวมเนี่ยนะครับเดือนล่าสุดมิถุนาเนี่ยขยายตัว 11.9
อืมครับ
นะครับการส่งออกในภาพรวมเดือนมิถุนาขยายตัว 11.9 นะครับตัวที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอย่างยานยนต์เนี่ย
ครับ
นะครับส่งออกติดลบ
อ๋อ ลบ 6.7 อืม
6.7 อันนี้ก็เท่าที่เราไปเช็คก็เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับครับ
ผมว่าหลายๆท่านที่ ประชาชนที่จะไปซื้อรถใหม่เนี่ยเวลาไปจองรถตอนนี้ก็อาจจะมีความล่าช้าเพราะว่ามันไม่เป็นข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องของความต้องการซื้อแต่เป็นข้อจำกัดเรื่องของการผลิต
ครับ นานหน่อย ใช่
ที่รถยนต์รุ่นใหม่สมัยใหม่เนี่ยมันมีใช้ชิปใช้เทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆที่มันขาดแคลนใช่ครับใช่ครับ
ฮะ สมองกลสมองกล เพราะไม่งั้นมันทำงานไม่ได้นะฮะ ต้องมีพวกนี้มาเกี่ยวข้องด้วยอืมครับ
ครับ
ภาครถยนต์น่าจะเจอส่วนภาค เรื่องของอุตสาหกรรมหรือว่าเรื่องการส่งออกเนี่ยที่ได้ผลกำไรหรือว่าได้อัตราการเติบโตดีๆนี่เป็นยังไงบ้างครับมีอะไรบ้างฮะ
ภาคการส่งออกที่ขยายตัวได้ดีๆนะครับก็จะเป็น เรื่องของสินค้าส่งออกพวก อุตสาหกรรมการเกษตรนะครับเดือนมิถุนายนขยายตัว
อาหารไหมฮะ
28.3%
อ่าครับ
เกษตรกรรมขยายตัว 21%
ครับ
นะครับ สินแร่และเชื้อเพลิงเนี่ยขยายตัว 21%
ครับ
สินแร่และเชื้อเพลิงขยายตัว 73%
73เลยฮะอืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ขยายตัวได้ดีครับ
อืม ครับครับเพราะฉะนั้นก็ทิศทางมันน่าจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเกิดเหตุขึ้นวุ่นวายอีกเนี่ยโอกาสที่จากนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีสุดท้ายช่วงครึ่งหลังของปีนี้จะเป็นยังไงต่อคุณพิสิทธิ์ครับ
ช่วงครึ่งหลังผมว่าหลายๆหน่วยงานก็มองตรงกันนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลังก็น่าจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ย GDP สภาพัฒน์เพิ่งประกาศมาเมื่อวานนี้เนี่ยครึ่งปีแรกขยายตัว 2.4 ใช่ไหมครับ
ครับ
ครึ่งปีหลังเนี่ยก็น่าจะเราน่าจะเห็นการเติบโต ประมาณก็อาจจะเห็นตัวเลข 4%
โอ้โห
นะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งปีเนี่ยถ้าอย่างตัวค่ากลางของการประมาณการของสภาพัฒน์ก็
ฮะ
3% ทั้งปีเฉลี่ย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ของคลังเองเราก็มองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะขยายตัวได้ 3.5
3.5อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเศรษฐกิจที่มองครับ
ครับก็ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือว่าเราน่าจะมีสตางค์มากขึ้นใช้คำนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ภาษาชาวบ้าน <laughs> แต่ว่ามันจะต้องไปดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของปัจจัยอะไรไหมฮะที่มันอาจจะส่งผลให้มันขึ้นขึ้นลงลงหรือว่ามันไม่เสถียรเท่าที่ควรเนี่ยคุณพิสิทธิ์ฮะ
เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็มันมีหลายๆปัจจัยที่มากระทบนะครับแต่วันนี้เราก็เริ่มเห็นค่าเงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้น
ครับ เริ่มส่ง ฮะฮะใช่
นะครับ ถ้ามองไปข้างหน้านะครับการท่องเที่ยวฟื้น
ครับ
มีเงินตราต่างประเทศรายได้จากการท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มกลับเข้ามา
อ่าครับ
นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นได้นะครับ
อ๋อครับ
ถ้ามีปัจจัยเรื่องของเฟดที่ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
ไม่มีแล้วมั้งฮะสิ้นปีนี้มีไหมฮะ
มองไปข้างหน้า ครับก็เฟดก็ยังตลาดก็ยังคาดว่าเฟดจะขึ้น
เอาอีกฮะ
ครั้งต่อไปในประชุมเดือนกันยาก็อาจจะขึ้นอีก
โอ้โห
50 basis point หรือ
ครับครับ
0.5% นะครับ
ครับ
แต่ว่ามองแต่ตลาดเนี่ยเขาก็มองไปข้างหน้าว่าเฟดคงจะหลังจากนี้เฟดคงจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ก็มองว่าเงินเฟ้อเริ่มที่จะ ขึ้นปรับเข้า ผ่านจุดสูงสุดของเงินเฟ้อในสหรัฐแล้ว
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วอีกประเด็นก็คือเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีสัญญาณชะลอตัวลง
ครับ
ถูกไหมครับก็อันนี้ก็จะเป็นข้อประเด็นที่จะเรื่องของการเร่งขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ อาจจะไม่ได้อาจจะชะลอตัวลงแล้วอันนี้ก็เป็นให้นักลงทุนหรือคลายความกังวลหรือ
อ่า ฮะ
ฟันฟลอว์เงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสที่จะไหลกลับเข้ามาในตลาดประเทศเกิดใหม่ได้ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นบาทมันก็จะแข็งขึ้นเพราะค่าเงินมันอยู่ในประเทศเยอะขึ้นนะ
ก็มีโอกาสใช่ครับใช่ครับ
มีโอกาส ต่อจับตามองกันต่อไปทีนี้ว่า ส่วนบรรดานักลงทุนทั้งหลายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมีภาคไหนบ้างไหมฮะคุณพิสิทธิ์ที่ ควรจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีหรือว่าอาจจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเพื่อรองรับการเติบโตของเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยครับคุณพิสิทธิ์
ครับก็แน่นอนว่าภาคเศรษฐกิจที่จะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรม
ครับ
ภัตตาคารการขนส่ง
ครับ
โลจิสติกส์ต่างๆนะครับเรื่องของ การค้าปลีกค้าส่งนะครับถ้ากิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับเข้ามาเนี่ย sector เหล่านี้ก็จะได้รับ อานิสงส์ของการเติบโตครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องการเงินการคลังอะไรก็เดี๋ยวมีปัจจัยภายนอกเกี่ยวข้องแล้วก็ปัจจัยภายในด้วยแต่ถ้าเกิด สมมุติว่าเรารู้ทิศทางของเฟดที่เขาจะปรับอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่มันชะลอลงแล้วเนี่ยแล้ว เงินที่ได้จากการท่องเที่ยวถ้าตัวเลขมันออกมาแล้วมีปริมาณมากขึ้นกว่านี้อีกเนี่ยโอกาสที่เงินบาทจะแข็งค่าขึ้นตามไปด้วยมันก็ตามมาไหมครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ครับผมว่าอันนี้มันก็เท่าที่ผม survey ในตลาด
ครับ
วิเคราะห์เนี่ย นะครับก็มองว่าทิศทางปลายปี แล้วก็ปีหน้าเนี่ยค่าเงินบาทก็มีโอกาสที่จะ
แข็งค่าขึ้น
กลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้คือถ้าวิเคราะห์ตามตลาดต่างๆนะครับ
อืม ฮะ
ครับ
ครับอ่ะเอาละ
ถ้าวิเคราะห์ตามตลาดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น
ครับยังไงก็คงจะต้องคุยกันบ่อยๆหน่อยนะครับคุณพิสิทธิ์ครับช่วงจากนี้ไป
ครับได้ครับคุณธีรพัฒน์ครับ
นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณพิสิทธิ์พัวพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับคุณผู้ฟังครับปัจจัยอย่างที่บอกไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้ เศรษฐกิจในภูมิภาคเราขยับตัวดีขึ้นนะครับภูเก็ตนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าหลักๆเขาก็นี่แหละ เรื่องของการท่องเที่ยวสมุยนี่ก็เหมือนกันนะครับสองเกาะเนี่ยทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของภาคใต้ขยับตัวดีขึ้นเพราะว่าบางทีความเชื่อมโยงการเดินทางซึ่งกันและกันอยู่ระหว่าง หาดใหญ่ขอโทษสมุยไปภูเก็ตภูเก็ตมาสมุยสมุยไปภูเก็ตเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงกันอยู่นะครับก็เป็นเรื่องราวของปัจจัยเรื่องการท่องเที่ยวที่ทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของธกส.ครับแนะนำเกษตรกรนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำประกันภัยข้าวนาปีเนี่ยควรจะไปทำได้แล้วนะครับเพื่อเป็นการรับมือกับอากาศแปรปรวนเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมเกียรติกีมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดสำหรับบุคลากรในหน่วยงานที่ได้ทำ MOU กับทางธนาคารออมสินเอาไว้นะครับซึ่งก็มีทั้งหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจมีทั้งองค์กรอิสระและก็องค์การมหาชนเนี่ยนะครับคำถามคือผู้ที่ขอสินเชื่อ สวัสดิการสู้ภัยโควิดเนี่ยนะครับจะต้องมีบุคคลค้ำประกันหรือไม่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ